สวัสดีทุกคน พบกับเราอีกแล้ว มาดูวิว ข้างทาง เราจะเข้าหมู่บ้านนาเกี่ยวกัน บ้านนาแก เอาวิวธรรมชาติ ก่อน ท้องไร่ท้องนา เขาทำนาเสร็จแล้วอยู่ที่หมู่บ้านของเรา เลย นานแล้วไม่ได้เข้าไป เดือนกว่าแล้ว ก่อนดำนาอีก จะเข้าบ้านนาเกี่ยวกัน เรามาดูกันดีกว่า อย่านะ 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 โอ้ รถคันนั้นแล่นเร็วจัง เหมือนคนขาดสติเลย ลงมา มาแล้วลุงย่างข้างทางเลย ขับรถเร็วด้วยวันนี้ ฤดูนี้มีแต่ใบไม้ ไป เราเข้ากันเลย ว้าว ทางเข้าบ้านนาเกี่ยวกันเลย ว้าย ถนน ไปดูบ่อนที่สาวยูเคยอะไรนะ เคยรถเกิดอุบัติเหตุนะ ไปดูคลิปสาวยูย้อนหลังก็ได้ ว่าถนนเป็นยังไง เอ๊ะ ไปจะไป เอ๊ะ โอ้ ลื่นนะนี่ ถ้าเราเหยียบเบรกล้มเลยนะ FC ต้องค่อยไป ทางพังหมดละ โอ้ย โอ้ย ไปทางไหนล่ะบัดนี้ ไปทางไหน โอ้ย เสียวจังเลย ถนนพังหมดละ ทางเข้าเขาก็ไม่สวย ไม่มานานแล้ว มาดูอีก อ้า ถุงยางปลิวแล้วครับ FC จ๋า ก็ไปเอาถุงยางใส่โทรศัพท์ ถุงพลาสติกน่ะ แต่นี่เอามาแล้วมันปลิว ลมพัด กลับไปเอาก่อน เพราะว่าฝนมาแล้ว ไม่มีที่ใส่โทรศัพท์ ฝนกำลังจะมาอีกที แต่เราไม่มีอะไรใส่โทรศัพท์ มันก็จะเปียก ดังนั้นเราต้องเก็บเอาก่อน ไป อึ๊บ ทำยังไง นั่งไว้นี่ละ แต่บ่นั่งมันก็อันนั้นเนาะ FC ทางอวยรถกลับ เพราะว่าจับเขาข้างเดียว จับคันเร่งข้างเดียวเลยตอนนี้ ไม่มีมือจับ ถ้าเตลิดแล้วก็เข้าป่าไปเลย มา ลุยกัน งัวควายเยอะแยะ งัวไผเนาะ อัมโบ อัมโบ หลีกทางหน่อยสิ เร็วๆ เร็วๆ อัมโบน้อย พากันมาแต่ไส ฮะ เบิ่งเด้อ รถใหญ่มาเนาะ ข้ามไปไว เอา บ่ได้สนเด้ รถใหญ่เด้ เห็นแล้ว โอ้ย จะผ่านไปได้หรือบ่เนาะ ถนนบ่ได้เป็นตาเอาเลย เอฟซีเอ้ย ไหน เอาไปนี่ล่ะ ไปตามนี่ล่ะ นี่บ่อนมันพัง บ่อนสาวยู้รถนั่นน่ะ เด้อ เด้อ ต้องค่อยไต่ไป เราต้องไต่ไปนะ เราก็ไม่รู้ เราก็เลือก ความลำบากของเรา กว่าจะได้เงิน ลำบาก ตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์เราก็พัง พังยับเยินเต็มที่ละ ทำยูทูบมา 3 ปี ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ไม่รู้จะทำยังไงดี ดูถนนนี่ก็พังหมดละ ฝนมาจักหน่อยนี่ก็มาบ่ได้ละ หารถเชือก เดือนหนึ่งมันบ่ได้มา รถก็เร่งบ่อยากไปเลย เร่งแฮงละ บ้านเรือนคนเขาอยู่แล้ว บ้านติดกันเลย เขาติดรถก็มีทางไป ข้ามมานะ อย่าข้ามมานะ คลิปนี้สาวยู้จะ โอ้ ลงก่อน โอ้ย ว้าย รถพัง โอเค เอฟซี สาวยู้จะขอปิดคลิปนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปต่อไป เพราะว่าถนนข้างหน้าพังเยอะ ถ้าสาวยู้จับโทรศัพท์นี่มีหวังเตลิดแน่นอน บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า